อัปเดตเส้นทางการเดินจาริกธุดงค์ของหลวงตาบุญชื่น วันที่ 16 พฤศจิกายน 2563 หลวงตาบุญชื่นได้เดินทางออกจากวัดเขาน้อยอนุบรรพต อำเภออรัญญประเทศแล้วนะคะ ต่อไปท่านจะมุ่งหน้าไปยังอำเภอโคกสูงค่ะ ตอนนี้ท่านได้อยู่ในเขตของจังหวัดสระแก้วอยู่นะคะ และต่อไป หลวงตาบุญชื่นจะไปตามจังหวัดที่จะกล่าวมานี้นะคะ ไปยังจังหวัดบุรีรัมย์ จังหวัดสุรินทร์ จังหวัดอุบลราชธานี จังหวัดอำนาจเจริญ จังหวัดมุกดาหาร และเข้ายังพื้นที่จังหวัดนครพนม ถิ่นบ้านเกิดของท่านค่ะ ศิษยานุศิษย์ที่รอกราบไหว้หลวงตา รอได้ตาม จังหวัดที่กล่าวมาได้เลยนะคะ หากมีข้อมูลการเปลี่ยนแปลงการเดินธุดงค์ของหลวงตาบุญชื่น จะมาแจ้งให้ทราบอีกทีนะคะ ขอบคุณที่รับชมและติดตามค่ะ หากข้อมูลใดผิดพลาดขออภัยด้วยนะคะ